Star Entertainment Award
เอาไม่อยู่แล้วเหรอ เอาเหรอ ไม่ลงเลย
รับจากแฟนเพลงผู้ชมนะฮะผู้ชมหนังนะฮะภาพยนตร์เรื่องนี้ก็เป็นผู้ยืนยันได้
ค่ะ ดิฉันว่าผู้กำกับอะค่ะคุณอ๊อฟพงษ์พัฒน์คงจ้างมา
เรื่องบทนี่สำคัญที่สุดนะฮะในบรรดาทุกสิ่งทุกอย่างของภาพยนตร์นะฮะถือว่าเป็นส่วนที่สำคัญมาก
หนังเรื่องนี้ดูแล้วได้แง่คิดแล้วว่าอะไรกลับไปพอดูภาพยนตร์จบอารมณ์
ชมพู่อารยาเอฮาเกตค่ะ
ต้อนรับกลับเข้าสู่การประกาศผลรางวัล Star Entertainment Awards กันต่อเลยนะครับเมื่อสักครู่ภาพยนตร์มาเป็นล็อตเป็นล็อตเลยทีเดียวแต่ว่ายังขาดส่วนสำคัญไปอีกหลายรางวัลด้วยกันนะครับก็ส่วนสำคัญนั้นเดี๋ยวจะมารวบรวมกันในช่วงนี้ฮะ
ถูกต้องค่ะก็เชื่อได้ว่าเป็นหลายๆเป็นรางวัลที่หลายๆคนนะคะก็น่าจะกำลังลุ้นอยู่นะคะไม่ว่าจะเป็นดารานำชายดารานำหญิงนะคะ
ผู้กำกับแล้วก็ภาพยนตร์ยอดเยี่ยมนะครับเราก็ยังมีรางวัลพิเศษจะมอบให้กับบุคคลสำคัญซึ่งเป็นปูชนียบุคคลประจำวงการของเราด้วยนะครับ
ค่ะ
เริ่มเลยครับเริ่มเลย
เรามาที่รางวัลแรกกันเลยดีกว่านะคะรางวัลผู้แสดงนำชายยอดเยี่ยมค่ะซึ่งมีผู้ที่ได้รับการเสนอชื่อเข้าชิงดังต่อไปนี้ค่ะ
จึงลองไขว่ คว้า หา คำตอบ ฝันคงจริงสักครั้ง
เป็นลม
มึงแกชอบใครวะ
เคย
แล้วทำไมมึงไม่บอกให้มันรู้ไปเลยอะ
มันจะไปกรุงเทพแล้วเว้ยมันจะ ไม่มีเสื้อใส่เว้ย
ไม่ใช่ได้นะ
การหลวงพ่อเทมาไม่ใช่องค์การหรือว่ากรมทบวงกระทรวงทบวงดูดวงทักวงในไหนหรือว่าแก่ลูกเด็กเล็กแดงผิวมันผิวแห้งก็ฟังกันได้ตบตีพ่อแม่กลายเป็นเปรตใครชอบฟังอาตมาเทศขอให้ยกมือขึ้น
ทั้ง5ท่านก็ทำให้ภาพยนตร์ไทยน่าดูขึ้นเยอะเลยทีเดียวนะครับแต่ว่ารางวัลนำแสดงชายยอดเยี่ยม ได้แก่ อนันดาเอเวอริงแฮมจาก Happy Birthday ครับยินดีด้วยครับบริษัท Motive Plus จำกัดครับเชิญเลยฮะ Happy Birthday นะครับไว้หนึ่งรางวัล
ค่ะ